เรียกว่างานนี้ก็ทำเอาบรรยากาศตลาดอั้มอั้มกลายเป็นสีชมพูขึ้นมาทันทีค่ะสำหรับโมเมนต์ของสองหนุ่มสุดฮอตเก่งและน้ำปิง ที่ล่าสุดค่ะในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ทั้งคู่ก็ควงคู่กันมาร่วมงาน
อ้ำอ้ำอ้ำเลือกแล้วแซ่บทุกสิ่งครั้งที่ สาม ค่ะ โดยบรรยากาศก็อบอวลไปด้วยแฟนๆ ที่มาให้กำลังใจทั้งพี่อ้ำเก่งน้ำปิงกันชนิดที่เรียกได้ว่าห้างแตก คลิปนี้ก็รวบรวมโมเมนต์ความน่ารักมาฝากแฟนๆกันค่ะ
นี่ก็รู้ว่าจัดตลาดมาเอาใจตัวเอง
คือโดนเมาว่าจัดตลาดมาเพื่อเอาใจตัวเองเพราะพี่อะดู
ใช่ ชอบใครติดซีรีส์อะไรกันดึงเขามาร่วมตลาดหมดเลย
อุ้ยฉันอายจังเลยอ่ะ
เธอเธอเหมือนแบบเธอเหมือนเป็นติ่งอ่ะ
เฮ้ยยินดีมาก
เป็น
จริงอ่ะ
เธอเป็นติ่งอ่ะ
พี่จะรอดูพี่บ้างนะพี่จะต้องขึ้นแล้ว
หนูก็ติดซีรีส์พี่อ้ำนะ
เธอดู อี พีแปดหรือยัง
หรอเรื่องอะไร
คมพยา
สมมติว่าเราไม่เจอเวลามันลอย มันก็ทอดในวันที่ที่ไม่เคยเจอ แต่คำว่ารักมันนานในทุกทุกสิ่ง อยากสักเท่าไร จะผ่านมันไป เรื่องโลกนี้ไม่มีผู้ใด เธอพาฉันบินไปแสนไกล แม้ต้องเจออะไร ฉันไม่กลัวอะไร สูงถึงบนดวงจันทร์ก็คงไม่ไกลเกินจะฟ้า จินตนาการเธอทำให้ฉันได้พบโลกใหม่ แค่เธอมือฉัน ทุกทุกสิ่ง อยากสักเท่าไร จะผ่านมันไป แค่เธอเชื่อในคำว่ารักอย่างที่ฉันก็เชื่ออย่างนั้น เธอพาฉันบินไปแสนไกลไม่กลัวอะไร มากกว่าจินตนาการเธอทำให้ฉันได้พบ โลก
คนครับ มาแล้วฮะเขมจิรากับพ่อครูสุดหล่อขอเสียงหน่อยได้ อันดับแรกต้องบอกก่อนเลยว่าทางอ้ำอ้ำดีใจมากๆที่น้องสองคนสละเวลาซึ่งตอนนี้งานชุกตัวมาก
พวกพวกเราดีใจมากครับพอ
ดีใจครับ
พอรู้ว่าแบบพี่อ้ำแบบอยากอยากให้มาแบบเนี้ยรู้สึกแบบโอ้เหมือนแบบเหมือนฝันอยู่เลยอ่ะ
โอ้โห ต้องยอมรับว่าตอนนี้เราอบอวลไปด้วยความรักจากแฟนๆโอ้โห
ฉันมีบัตร วี ไอ พี ขอโทษนะ ฉันมีบัตร วี ไอ พี มาเข้าชมจะบอกว่าเมื่อกี้เขินอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เกี่ยวกับตัวเอง เขินค่ะ
เมื่อกี้
ฉันมีบัตร วี ไอ พี ขอโทษนะ ฉันซื้อบัตร วี ไอ พี มาเข้าชมจะบอกว่าเมื่อกี้เขินอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เกี่ยวกับตัวเอง ฉันเขินค่ะ
ครับ
เมื่อกี้นั่งดูอยู่ตีมาตก
เก่งน้ำปิงครั้งแรกกับพี่
แรก
หรอ เอ้าหรอเก่งน้ำปิงไม่เคยเจอพี่อ้ำเลยเหรอลูก งั้นถามเก่งกับน้ำปิงเลยทันละครพี่อ้ำสักเรื่องไหมลูก
ทันครับ
เรื่องอะไรเรื่องอะไรมาน้ำปิงลูกเรื่องอะไร
มาถึงบอกเลยพี่อ้ำมาผมชอบคมพยาบาท
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
น้อยเอามายี่สิบ
น้อยไม่มี ช่วยด้วยน้อยไม่มีเงิน
เอาน้อยจ้ะ
ระวังพ่อครูเรียกกุมารนะ
เอาเงินเปียกไปก่อนแล้วกันนะ
ซีนที่ฝนตกก็ก็น่ารัก ไม่มันมี มันมีหลายฝนตกครับทุกคนมันไม่ได้มีแค่ตกครั้งเดียว เราพูดเป็นภาพรวมไงครับ
เก่งล่ะเก่งชอบตอนฝนตกไหมลูก
เก่งชอบตอนกินปอเปี๊ยะ
โอ้
เพราะว่าน้องอุตส่าห์ตั้งใจซื้อปอเปี๊ยะมาให้
อ่า ซึ่งวันนี้เนี่ย
แล้วสายตาของน้องพี่อ่ะมันน่าสงสารมากแต่พี่หันมาตัดภาพไปเฮ้ยพ่อครูแบกอกมาขนาดเนี้ยพี่จะโกรธลงได้ยังไง โกรธไม่ลงจริง
คือรู้เลยว่าพี่อ้ำเป็นโพไหนของของเขมจิรา
ๆพี่โกรธไม่ลงพี่บอกเลยว่า
พี่อ้ำเป็นแม่น้ำปิงแน่นอน
ไม่เขาเขาเรียกเขาเรียกแม่น้องเขม
แม่น้องเขม
แม่น้องเขม
ทำไมไม่ให้พี่เป็นเพื่อนน้ำปิงอ่ะ
เป็นเป็นเพื่อน
แม่เขาอะ
ไม่
ไปอยู่หมายถึงว่าอยู่ทีมเมน
อยู่ทีม
แล้วใช่แต่ยังไม่เคยเจอปิงน้องพี่เคยเจอปิงกัน
เออน่าจะเคยเจอแบบแบบ
เพราะว่าน้องตัวแบบตัวสูงมากเพิ่งเห็นน้องทั้งคู่แบบยืนคู่กันวันนี้แบบเป็นกิ่งทองใบหยกอยากให้น้องได้เอ้ยดูน้องเขามาอยู่
จะมาฝั่งนี้อีกแล้วเนี่ย
นี่เนี่ยเนี่ยเออลองดูเออ นี่หนูอย่างนี้นะลูกอ่ะหนูเห็นทางม้าลายไหมลูกอ่ะลองพาเขาข้ามถนนสิลูก นี่ลูกอ่ะหนูเห็นทางม้าลายไหมลูกอ่ะลองพาเขาข้ามถนนสิลูก คุณอา
ไม่พี่ยังวัยรุ่นอยู่เลย
วัยรุ่นอยู่เลย นะฮะต้องยอมรับเมื่อกี้เมื่อสักครู่คุณทำคอนเทนต์อะไรกันข้างบนนะฮะ
ไม่ไปบอกไม่ได้สิเพราะเดี๋ยวเขาเซอร์ไพรส์นะ
ครับ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แต่อย่างแรกที่เดินเข้ามาในห้องอ่ะคือในความคิดเก่งนะเก่งอยากมารู้เคล็ดลับพี่อ้ำคือพี่อ้ำทำยังไงให้ผิวดีมาก
ใช่สวยมาก
ใช่พี่อ้ำแบบหน้าเล็กคือคุยกับน้ำปิงตอนในรถว่าถ้าเราเห็นแบบผิวหน้าจริงๆพี่อ้ำแบบเราคงฟินแบบ
เออ
ขอโทษนะหันไปมองซ้ายขวาหน้าเขาก็เนียนมากเลย
ใช่
เนียนมากจริงๆ
คือ
พูดเรื่องหน้าเนียนกูหลบเลยตอนนี้
เข้าใจแล้วคำว่า
ทำไมต้องให้พี่อยู่ตรงกลางด้วยอ่ะเดี๋ยวพี่โดนลุมนะเนี่ยแต่ละคน
ไม่ไม่ไม่
ไม่อนุญาตวันนี้อนุญาตวันหนึ่ง
วันนี้คือทำให้เก่งนะน้ำปิงเนี่ยจะได้แบบเห็นพี่อ้ำใกล้ๆครับแบ่งกันเพราะว่านี่คือนี่คือโอกาสพิเศษ
ได้ได้ ข้างนี้พี่มีไฟพอดีดูไฟไว้นะข้างนี้ไม่มีไฟนะจ๊ะ
อะไรอ่ะเข้าใจแล้วคำว่าซุปเปอร์สตาร์เป็นยังไง
ตอนที่ยังมีลมหายใจมากเลยครับ
พี่ดูชื่นใจ
ชอบปิงมากเลยอ่ะรู้สึกชอบปิงมากอ่ะ
พี่ ชื่นใจ
ครับ
เรานัดกันแล้วว่าจะเล่น ดอท เอ ด้วยกันนะจ๊ะ
ใช่
ว่าเมื่อไหร่ก็ทักมา
ปิงมากเลยอ่ะรู้สึกชอบปิงมากอ่ะ
พี่ ชื่นใจ
ครับ
ไวอ่ะ
เรานัดกันแล้วว่าจะเล่น ดอท เอ ด้วยกันนะจ๊ะ
ใช่
ว่าเมื่อไหร่ก็ทักมา
ได้เลย
คุณชวนไปตีป้อมกันแล้วเหรอฮะเนี่ย
ใช่เขาบอกว่าเขาเหมือนจะเก่งนะแต่บอกถ้าเก่งก็ไม่ต้องมาพี่รับแต่นี่ ทีมพี่ ดอท เอ นะเนี่ยข้างหน้า
นี่ทีม ดอท เอ
อันนี้ทีมโดต้า
เดี๋ยวจะได้เล่นถ้าน้องเล่นน้องจะได้เล่นกลุ่มนี้หมดเลย
ได้เลย
ไม่งั้นถามเก่งว่าถ้าเกิดพี่อ้ำ
เดี๋ยวเจอกัน
แล้วก็ ปล่อยน้องเพื่อเถิดสงสารเขา
ได้เลยเดี๋ยวขอถ่ายรูปร่วมกันนิดนึงนะให้พี่อ้ำถ่ายรูปกับน้องๆหน่อยนะครับโอเคครับเดี๋ยวรบกวน นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณคุณอ้ำพัชราภานะครับที่ให้เกียรตินะครับเชิญน้องๆมาเจอเพื่อนๆในตลาดอ้ำอ้ำนะครับยังไงมาแล้วขอให้ทั้งสามท่านไปสัมภาษณ์ต่อที่ backdrop ได้เลยวันนี้ขอบคุณขอเสียงอีกครั้งให้กับเก่งและน้ำปิง
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ